ถามถึงโปรเจกต์นี้หน่อยครับเป็นไงครับ
คือตอนแรกก็ ตกใจแอบดีใจ เพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะมีโปรเจกต์อยู่ดีที่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ ที่อยู่ดีที่จะจัดขึ้นมาอีเวนต์ในโลกนี้ แล้วอยู่ดีบอกว่าไปกาลาปากอสกันเถอะ โดยเฉพาะในทวีปเอเชีย เพราะว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไปง่ายอ่ะ
มันไปยากมาก
มันไปยากมาก แล้วคือกาลาปากอสต้องบอกส่วนตัวของผม คือเราเคยดูตั้งแต่ เป็นสารคดีตั้งแต่สมัยยังเด็ก แล้วคือเป็นที่ที่หนึ่งที่แบบว่า โอ้โหเฮ้ย
มันดิบมาก
มันดิบมากแล้วคือแบบโอ้โหกว่าเขาจะได้ภาพมาแต่ละช็อต เขาต้องรอกันนานเท่าไหร่ถ่ายกันนานเท่าไหร่ไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้ไม่เคยกล้าคิดว่าเราจะมีโอกาสได้ไป แล้วอยู่ดีมันเป็นหนึ่งสถานที่ที่อยู่ในความทรงจำของเราที่ มันอยู่มาแต่ว่าพูดถึงกาลาปากอสแบบมันคือมันเป็นที่ที่ exotic มากๆเลย เป็นที่ที่แบบ Amazing มากๆแล้วอยู่ดีวันหนึ่งก็มีโอกาสได้ไป แล้วแถมไม่ได้ไปคนเดียว หนึ่งมีเพื่อนรักไปสองมีน้องรักไปสามมีเพื่อนสนิทในวงการไป มีรุ่นน้องไป กลายเป็นพวกพี่ๆในวงการที่เป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งกำกับโฆษณาเพื่อนเองก็ไป ตัวพี่เต้เองก็ไปซึ่งก็เป็นรุ่นพี่เราอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนแบบว่าเฮ้ยมันกลายเป็นเหมือน family ใหญ่ๆ family หนึ่งที่เราได้ไปทำอะไรที่แบบ มันมหัศจรรย์ร่วมกัน
การเดินทางเป็นไงบ้างครับพี่อุปสรรคอะไรขนาด
รวม คือการเดินทางที่คงถามผมไม่ได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่สบายมากสำหรับผมครับ
ชาคริตขึ้นเครื่อง เครื่องยังไม่ได้ออกเลยชาคริตหลับแล้ว
ครับ ครับเพราะว่าอยู่เวลาอยู่ที่แผ่นดินไทยผมไม่ค่อยได้นอนฮะพอขึ้นเครื่อง3
จริงครับ
วันผมก็หลับไปประมาณ
หลับยาวเลย
3 วัน
2-3 วันฮะ ก็ตื่นมากินแล้วก็นอนอย่างเดียวครับ
<chuckles>
แล้วก็ตื่นมาอีกทีก็ถึงเลยครับ
เออ เออ
ครับ
ตอนที่อยู่ที่กาลาปากอสนี่จำได้ใช่ไหม
จำได้อยู่ครับ
ได้ครับจำได้
นั่นตื่นอยู่ใช่ไหม
ตื่นอยู่ฮะนั่นคือตื่นอยู่ฮะ
นั่นตื่นอยู่อ๋อโอเค
ไม่แต่เอาเข้าจริงๆแล้วผมเห็นเพื่อนผมตอนที่อยู่ที่กาลาปากอสเนี่ยเขาจะตื่นเต้นมากกับการถ่ายรูปกับเห็นแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย
ตื่นอยู่ ครับ ใช่ ครับ
ซึ่งเราไปกันด้วยกันหลายๆทริปเนี่ยคือเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้คือส่วนมากเขาจะไปแล้วก็นอนเพราะว่าเขาได้พักผ่อนจริงๆแต่ว่าทริปนี้เนี่ยตาเขาแบบ
ฮะ
เปิดกว้างแล้วก็
เบิ่งเปิด
ฮะ
อินกับธรรมชาติรอบตัวมาก
ใช่ แล้วที่เสียดายที่สุดคืนกล้องไนคอนให้กับบริษัทไปฮะ
ๆครับ
ว่าจะแฮปซะหน่อย
อ้าวเฮ้ย
ขอเลย
เพราะในกล้องนั้นถ่ายรูปอะไรไว้เยอะมากแล้วแบบ พยายามโฟกัสให้ได้สุดจนลืมเอาโทรศัพท์มือถือตัวเองขึ้นมาถ่ายแล้วแบบมีรูป
อ๋อรูปอยู่นั้น
อยู่ในนั้นเยอะมาก แต่ว่าก็น้องๆรู้สึกทั้ง เมนุ่นกับป๊อปรู้สึกจะ process ไว้ลงเป็นในใส่ดิสไว้ให้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
คริสครับเราเป็นสาวคนเดียวที่ร่วมทริปกับหนุ่มๆเป็นไงครับ
memory card
ดีค่ะ ก็พี่ๆก็ดูแลค่ะ น้องก็ดูแลด้วยค่ะ คืออาจจะเหมือนเป็นผู้หญิงคนเดียว แต่ก็จริงๆไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษนะคะ คือเขาก็ปล่อยให้เดินของเขาคนเดียวแต่ว่าคือดูแลในที่นี้หมายความว่าเหมือนดูแลว่าเออกินข้าวหรือยังวันนี้ไปเจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ทำอย่างนี้กับทุกคนเพราะว่าเหมือนเราแบ่งออกเป็น2กลุ่มอะค่ะ ที่จะออกไปผจญภัยในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยเป็น2กลุ่มเล็ก แล้วก็พอ มื้อเย็นเนี่ยทุกคนจะกลับมาเจอกันแล้วเราก็เหมือนประมาณว่าอวดของเนาะ
ตื่นเต้นอะ อวดของที่ได้มาวันนี้
เขาเรียกบอมก็นั่นคือเป็นการเขาเรียกว่าการที่ทุกคนจะต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่พอทริปจบของวันแล้วเนี่ยประมาณ4 โมงปุ๊บเราจะ wrap เราจะต้องเดินทางกลับคือนั่งเรือกลับ ฝั่ง ซานตาครูซเกาะซานตาครูซเกาะที่พักก็ประมาณ2 ชั่วโมงช่วงนั้นทุกคนก็จะไม่อยู่ในเรือจะออกมาแล้วก็ชี้โทรศัพท์ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็หาสัญญาณเพราะ
ค่ะ หาสัญญาณ
เราจะ bomb กันลง Instagram นะเราจะแบบว่าทุกต้องขโมยลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะ
ค่ะ
เออใช่
ไปอวดกันว่าเป็นเจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
มันหายากจริงๆค่ะ Wi-Fi เนี่ยแต่ว่าเหมือน
ครับ
พี่เลเขาก็จะมีเทคนิคค่ะพอสักประมาณวันที่3อะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเราไปร้านอาหารทีกรุ๊ปเราเนี่ย30คน
ฮะ ครับ
ทุกคนแบบ login Wi-Fi ร้านอาหารร้านนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ค่อยได้สักพัก พี่เลไปไหนอะพี่เลไปไหนเดินกลับมาเฮ้ยทำไมพี่เลลงอินสตาแกรมได้แล้วอ๋อพี่เดินไปร้านพิซซ่าข้างๆคือ
เออ
โอ้เน็ตเร็วมาก
พี่
เน็ตเร็วมากเพราะมีคนแย่ง
เน็ตเร็วมากเน็ตเร็วมาก
แล้ว
เลย
ซึ่ง
คือไม่ค่อยลงจะลงทีหลังคนอื่นเขาแต่ลงทีเจ็บฮะจะแบบว่ามันแต่งแอปแบบสุดยอดมากมันแต่งเต็มที่มาก
เออ นะฮะ
ครับ
ไอ้บอมดิ
บอมทีหลังครับ
เออ
เอาแกงบ้างครับน้องสุดท้อง
ครับ
ครับ
เป็นไงครับ
ก็ดีครับเพราะว่าเป็นทริปที่ เรา ผมบอกเลยว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ไปกับพี่ๆหลายๆคนแบบ
พอแล้ว
พอแล้ว
นะฮะ
<laughs> พอแล้ว
ตอนแรกมันจะใช้คำว่ารุ่นใหญ่ผมรู้
อ๋อนะฮะก็เห็นพี่ๆ save ไว้ไม่แต่เอาจริงๆคือเรารู้สึกว่าตอนแรกเลยเราเฮ้ยเรามาได้ไงอะไรเงี้ยแต่พอไปจริงๆแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นกันเองมากๆเลยแล้วก็ทำให้เราสนุกกับทริปนี้ได้เต็มที่อ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเออเราไปดูธรรมชาติที่เราเห็นโอ้มันมหัศจรรย์อยู่แล้วแหละแต่ว่าผมชอบที่เราได้มีโอกาสได้มารู้จักคนใหม่ๆแล้วก็อย่างที่พี่คริสบอกเมื่อกี้ตอนสัมภาษณ์คือว่าถ้าไม่ใช่คนกลุ่มนี้ถ้าไม่ใช่คนนิสัยแบบนี้หรือเคมีที่เข้ากันแบบนี้มันก็อาจจะเป็นอีก feel นึงแต่ว่าทริปนี้เป็นทริปที่แบบโอ้ยทุกอย่าง
พอดี
มันพอดีไปหมดเลยครับมันสนุกมากจนเป็นความประทับใจที่ณวันนี้กลับมาก็ยังรู้สึกว่าอยากจะรวมตัวกันไปที่ไหนสักที่หนึ่งอีกอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ได้เห็นหนังสั้นที่ออกมาแต่ละคนแบบได้ดั่งใจไหมคะหรือว่าพอใจอะไรของแต่ละคน
คือทุกคนก็มี mission ของตัวเองมีภารกิจมีโจทย์ขึ้นมาผมว่า ของผมน่าจะเป็นอะไรที่ใกล้ตัวมากที่สุดเพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงนะที่เราไม่เคยห่างภรรยาของเราเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันออกมามันก็ ไม่รู้จริงๆว่าเราจะต้องถ่ายอะไรตอนแรกจนเรารู้ mission ของเราคือ อัลบาทรอส เขาไม่ได้บอกว่าไม่เจอนะมีลุ้น อาจจะเจอแต่ว่าตรงหมู่เกาะ3เกาะ4เกาะที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเจอบินผ่านบนฟ้าแต่มันจะตัวใหญ่มากเพราะว่าถ้ากางปีกแล้วมันยาวประมาณ3 เมตร 3 เมตรความยาว
4 โลฮะ
เฮ้ยพี่
คือมันเป็น
นั่นนกหรือเครื่องบิน
นกที่ตัวใหญ่ใหญ่ที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะเขาบอกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ว่าโอเคมันก็ไม่เจอแต่ว่ากับสิ่งที่เราได้เป็นธรรมชาติอย่างอื่นที่มันมาทดแทนหรือว่ากับการดำรงชีวิตของสัตว์แต่ละตัวผมคิดว่า มันสะท้อนให้เราเข้าใจหลายอย่างเรื่องมันก็เลยเกิดนะตรงนั้นโดยที่พอเราเห็นน้องสองคนที่ไปกับเราน้องป๊อปกับเมนุ่นอีกกับ relationship ที่เขามีในความที่แบบว่า เป็นเพื่อนมันเป็น relationship ที่เพื่อนเป็นเพื่อนที่บริสุทธิ์มากๆอะไรเงี้ยพอมันเห็นจากตรงนั้นมันก็เลย ทุกอย่างมันก็ออกมาเองเรื่องราวมันก็จะออกมาตรงนั้นก็คอยคุยกับพี่ราจิตหรือว่าพี่อ้วน พี่ตะกองที่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เฮ้ยพี่เอาแบบนี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วเงี้ยแล้วก็มาเกลากับเปเล่อีกทีหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาค่อนข้างที่จะผมคิดว่าน่าจะเป็นที่พอใจสำหรับทีมผมนะฮะแต่ว่าสำหรับคนดูอันนี้เราก็คงต้องฝากไว้
อืม
เฮ้ยผมชอบ
อะไรเงี้ย
อ่าครับ
ทุกเรื่องเลยนะครับว่าทำได้ออกมาดีมากก็ต้องชมพี่ทีมงานนะ
ครับ
ครับใช่
ครับ แล้วก็เซเลบทุกท่านนะครับที่ไปที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ชอบทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองอ้าว
ครับ
อ่ะ
อ้าวเฮ้ยเอาเหรอ
ไม่เรื่องตัวเองก็
ใช่
อ๋อครับ
ชอบผมว่ามันทำออกมาแล้วก็ผมว่าหลายๆคนถ้าได้ดูก็จะได้เกิดแรงบันดาลใจไม่มากก็น้อย
ครับ
ผมว่าเรื่องราวของทุกคนน่าจะเกิดขึ้นนะที่นั่นนะตอนแรกคือผมว่าก็คงเบลอๆว่าจะถ่ายอะไรเพราะเราก็ยังไม่คือเป็นสถานที่ที่เราไม่มีใครเคยไปนะครับ
อืม ใช่ครับผมก็สำหรับผมก็เป็นอย่างเรื่องของผมเนี่ยคือผมไม่มีศิลปินคนไหนได้มีโอกาสไปเต้นกลางพื้นลาวานะฮะ
เออ
<laughs> ที่เกาะกาลาปากอสนะครับคือเป็นครั้งเดียวในชีวิตอะแล้วก็เป็นหนึ่ง moment ที่โหภาพออกมาแล้วมันแบบ มันคิดถึงอะแล้วมันภูมิใจที่มี
สวยมาก
ครับ
โอกาสได้ไปเต้นนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ฮะ
อ่ะน้องคริส
ของคริสอะคะ ก็จริงๆก็ไม่คิดกันตรงนั้นแหละค่ะแต่ว่าของคริสเนี่ยสงสัยเขาคงคิดว่าของคริสต้องมาทาง comedy จริงๆเลย <laughs> ก็เลยเป็นคนเดียวที่แบบตลกค่ะก็หวังว่าคนดูดูแล้ว
เดี๋ยว อีนี่ไม่ตลกเหรอ
อันนี้ตลก
ตลกปืดไม่ใช่ล้อเล่น
ไม่ใช่คนนี้เขาตลกตลอดเวลาอยู่แล้วไง
อันนี้ออกเกรียนเกรียนนิดนึง
ตอนหลังเขายังมีซีเรียสมีอะไรอย่างงี้บ้างของคริสนี่คือตลกล้วน
เออนะฮะแต่น่ารักน่ารักเลยล่ะ
<laughs> แต่จริงๆแล้วก็แฝงถึงแบบอยากจะให้คนที่ได้ดูอะค่ะได้คิดนิดนึงด้วยอะค่ะว่าแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนจริงๆ
ใช่
อ่ะสุดท้ายฝากให้ติดตามให้แฟนๆติดตาม
เอาง่าย ครับ ให้แฟนที่อยากจะชมยังไม่ได้ดูมีโอกาสได้ดู
ครับ ก็หลายๆคนก็ รอมานานนะถามตลอดว่า
อ่ะนานนานจริงๆใช่ครับ
บางคนยังนึกว่ายังไม่ได้ไป แต่จริงๆคือเราไปกันมาแล้วแล้วก็ที่เงียบไปก็คือเพื่อที่จะเปิดตัวอีกครั้งอย่างเป็นทางการก็คือ
อืม
ทำหนังที่
ค่ะ
ตัด footage ที่เราไปถ่ายมาให้ complete ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแต่ละเรื่องจะยาวเท่าไหร่กว่าที่จะตัดสินใจมาร้อยเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็น่าจะเป็นทางการแล้วใช่ไหมคริสว่าเราก็เปิดตัวแล้วว่าไปมาเรียบร้อยแล้วแค่คุณเปิดแล้วก็เปลี่ยนใช่
ค่ะ ก็ ไปดูกันได้ ไปดูกันได้ที่สิงหา Discover ค่ะก็เข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับทั้ง5เรื่อง
ครับ ใช่